สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy Tutorial ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปนะครับ วันนี้เราอยู่กันในโปรแกรม FL Studio นะครับ เราจะมา mix เสียงร้องกันครับผม อันดับแรกผมก็จะเอาทุกอย่างใส่เข้าไปก่อนนะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ โอเค Key C major BPM 130 โอเค นี่คือรายละเอียดนะ เดี๋ยวเรามาทำให้มันตรง BPM ก่อนแล้วกัน วิดีโอนี้จะไม่ตัดมากนะครับ เพราะว่าผมอยากให้เห็นขั้นตอนการทำเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดตัดมากมันจะงงนะฮะ แล้วผมก็ขี้เกียจตัดวิดีโอด้วยนะครับ <laughs> โอเค ผมพยายามให้ transient มันตรงห้อง แล้วก็ BPM ตอนนี้ผมอยู่ 130 เรียบร้อยแล้ว โอเค เพลงดีนะ
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่เคยจะหลับ ฉันออกไปเที่ยวกลางคืน ถ้าไปเที่ยวผับฉันคงยืนเต้นคนเดียว อยากจะพบกับเธอจัง อยากจะพบกับเธอจัง
โอเค พอเราได้เสียงทั้งหมดมาอย่างนี้นะครับ คร่าวๆเนี่ยผมดูว่าระดับเสียงมันโอเคไหมนะ การอัดเนี่ย การอัดถามว่า เราจะใช้ ความดังของเสียงร้องประมาณไหนดีนะครับ ผมมองว่าประมาณนี้กำลังดีนะ ประมาณแบบคือดูให้มันไม่คลิปแล้วให้มันไม่เบาเกินไป ถ้าเกิดเบาเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่คุณ boost ทุกอย่าง เวลาที่คุณใส่คอมเพรสเซอร์เพื่อที่จะทำให้เสียงจาก เบาไปดังเนี่ย มันก็จะ pick up เสียงแอร์ เวลาที่เราเปิดแอร์อะไรเงี้ย หรือว่าเสียง background อะไรที่มันเป็น ข้างบ้านเขาเคาะอะไรเงี้ย ไอ้พวกเสียงพวกนั้นมันก็จะขึ้นมาด้วย นึกออกไหมถ้าเกิดว่าห้องเราแบบไม่ได้แบบ เงียบสนิทขนาดนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำให้ อัดที่กลางๆ เพราะถ้าเกิดเราอัดดังเกินไป เวลาที่เสียงมันดังเกินไป มันจะเกิดการคลิป เกิดขึ้น คลิปก็คือการที่แบบว่าเหมือนเวลาเราถ่ายรูปแล้วแบบ รูปมันสว่างเกินไปนะครับ information หรือว่ารายละเอียดตรงนั้นมันจะหาย แล้วเราก็จะเอากลับมาไม่ได้นะครับ เราจะกู้กลับมาไม่ได้ การใช้โปรแกรมมันก็ได้ในส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะเอากลับมาไม่ได้ 100% นะครับ อันนั้นก็คือวิธีการคิดนะครับว่าอัดยังไงให้มันคลีนที่สุดนะ ก็ประมาณนี้กำลังดีนะครับ ผมกด normalize ให้เขาหน่อย โอเค
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ ฉันออกไปเที่ยวกลางคืน ถ้าไปเที่ยวผับฉันคงยืนเต้นคนเดียว อยากจะพบกับเธอจัง อยากจะพบกับเธอจัง อยากจะรู้เธอเป็น
โอเค อันดับแรกนะครับ เราจะเอาทุกอย่างเข้าไปในมิกเซอร์วิธีการก็คือเราก็จะคุมตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็มาที่ mixer Command Shift แล้วก็ L นะครับ โอเค แล้วเราก็ EQ อ่ะ เราลองโซโล่แต่เสียงร้องอย่างเดียวก่อนเนาะ ก็คือกดตัว S นะฮะ แล้วก็ EQ ดู หาย่านที่มันเป็นปัญหาครับ ตอนนี้ผมจะทำการสแกนหาย่านที่มันมีปัญหา คิดว่าพวกนี้ เสียงเนี่ยนะฮะ
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อย
น่าจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำการ low cut โอเค
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ
โอเค เทียบกับแบบแรกที่ยังไม่มี EQ เห็นไหมมันจะมีความอู้อู้ของlow end ย่านต่ำนะครับ ผมก็ตัด low end ออก นี่ช่วงนี้นะฮะ แล้วก็ตัด harmonic ของ low end ออก ก็คือตรงนี้ประมาณนี้นะฮะ อันแรกเนี่ยเรา EQ ใส่เพื่อทำการ clean เสียงนะครับ เพื่อที่เราจะทำงานต่อไป อันนี้คือวิธีการ clean เสียงก่อนเพื่อที่จะให้เราทำงานต่อไปได้เนาะ อันดับต่อไปก็คือใส่ compress ละกันเนาะ compress ถ้าผมใส่อันนี้อาจจะงงกัน ผมมาใช้ตัวนี้ดีกว่า ตัว อันนี้ละกันครับ เป็นของฟรีนะฮะ ของ MELDA Production นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ไปโหลดกันได้นะครับ ของฟรี มันจะมีกราฟตัวนี้แล้วเราจะเห็นได้ง่ายมากขึ้น เดี๋ยวผมจะลองใช้ preset นะฮะ
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ ฉันออกไปเที่ยวกลางคืน ถ้าไปเที่ยวผับ ฉันคงยืนเต้นคนเดียว
โอเค ตอนนี้ระดับเสียงเราขึ้นมาแล้วนะครับ ผมพยายามทำให้ระดับเสียงขึ้นมาในแบบที่ผมฟังรู้เรื่องฟังเป็นคำ แล้วก็ลองมาฟังกับ beat
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ ฉันออกไปเที่ยวกลางคืน ถ้าไปเที่ยวผับฉันคงยืนเต้นคนเดียว อยากจะพบกับเธอจังอยากจะ
ส่วนตัวตอนนี้ผมมองว่าเสียง beat เนี่ย ด้วยความที่มันแน่น มันมีเสียง mid มาก เราอาจจะใช้วิธีการโกงนิดนึง ก็คือการที่เราไป EQ beat นะฮะ แล้วผมก็จะเอาย่าน mid ออกหน่อย
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ ฉันออกไปเที่ยวกลางคืน
ผมมองว่าดีขึ้นเลยนะ อ่ะ ผมใช้บางทีนะครับ บางทีที่ผมต้องการก็คือ อ่ะเอา EQ แล้วก็เอาย่านนั้นที่เราลดจาก beat อ่ะเนี่ยของ beat เราเอาย่านนี้ลดใช่ป่ะแล้วก็ของเสียงร้องเราเอาย่านนี้เพิ่มขึ้น ย่านเดียวกันนะครับ แต่ว่า ถ้า beat เอาลดเพื่อที่จะเพิ่มเสียงร้องให้เป็นพื้นที่ของเสียงร้องนะฮะก็เป็นอย่างนี้
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ ฉันออกไปเที่ยวกลางคืน
โอเค ตอนนี้เราฟังเริ่มชัดมากขึ้น แต่ว่าพอเราฟังชัดมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ตอนนี้เราเริ่มมีเสียงซอโซ่สอเสือที่มันชัดมากขึ้นด้วยนะครับ วิธีการทำก็คือเราใส่ de-esser นะครับ de-esser เนี่ยผมเข้าใจว่าทุกคนน่าจะมีตัวของ Wave แล้วกันของ Wave ตัวนี้นะฮะ แล้วก็โหลดเป็น preset เอาเป็นตัวนี่ละกันของ Dave Pensado นะฮะ
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ ฉันออกไปเที่ยวกลางคืน
เทียบกับแบบไม่มีเสียงซอโซ่สอเสือมันก็จะชัดทำให้มันรำคาญหูเรานะครับ ลองฟังแบบไม่มีดู
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ ฉันออกไปเที่ยวกลางคืน
โอเค แบบมีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ ฉันออกไปเที่ยวกลางคืน
โอเค เสียงดีขึ้นนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะนะ แล้วก็ตอนนี้ผมคิดว่ามันแห้งไปนิดหนึ่งเนี่ย ผมก็จะคิดเป็นชั้นๆไปนะครับ ผมคิดว่าคือพยายามฟังอ่ะ แล้วก็พยายามคิดว่าเราต้องการอะไรต่อจากนั้น แล้วเราถึงไปหาเครื่องมือที่มันเข้ากันนะครับ เสียงมันแห้งเราก็ต้องการ reverb นะครับ reverb อ่ะ ลองดูเป็นของอันนี้ก็ได้นะ ของFL ก็มีนี่เนาะ FL Reverb นี่ โอเค ปรับไซส์นะฮะ
เธอจังอยากจะพบกับเธอจังอยากจะรู้เธอเป็นไงอยากให้รู้ว่าสนใจอยากจะพบอยากรู้จักอยากจะพบอยากรู้จัก
โอเค ยังแห้งอยู่นิดนึงนะใส่พวกใส่ delay จะเป็นยังไง ลองดูนะฮะ อ่ะ
ถ้าเธอรีบกลับฉันคงไม่ค่อยสนุกไม่อยากยืนแค่ลำพังอยากขอวอนเธอหน่อยฉันคงยืนเต้นคนเดียว จังหวะในใจไม่เคยตรงกันยังคงแปรผันทุกวันและคืน
ตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ นี่ได้นะ
ในใจไม่เคยตรงกัน
ผมอยากได้เสียงประสานอะแต่ว่าเขามีแบบเขาร้อง คู่มาให้ หมายถึงว่า ร้อง คีย์เดียวกันแบบเดียวกันมาให้2ครั้ง สิ่งที่ผมทำได้คือผมเอาใส่ new tone ดีกว่าเนาะ อ่ะก็ make unique แล้วก็ อันนี้นะฮะ ก็คือเป็น new tone ลองดูนะทำให้ดูคร่าวๆนะ ไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับ เพราะว่าอันนี้มัน detail เป็นอีกหัวข้อหนึ่งละ ถ้าเกิดใครอยากเรียนมาเรียนตัวต่อตัวได้ <laughs> แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ทำอีกคอนเทนต์หนึ่งนะฮะ ปรับ โอเค
ไม่เคยตรงกัน ทุกวัน
เอาประมาณนี้ก่อนเอาประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็โยนมา แบบนี้ เราก็จะได้เป็นอีกเสียงร้องหนึ่งเอามาแทนตรงนี้ เล่นคู่กัน โอเค
จังหวะในใจไม่เคยตรงกันยังคงแปรผันทุกวันและคืนเวลาและตื่น
เห็นไหมมันจะแบบ เฮ้ย มันต้องใส่นะคุณ ถามว่าผมรู้ได้ไงไป <laughs> ว่าพิษมันอยู่ตรงไหนนะครับ พวกนี้จริงๆมันสอนได้แหละ แต่ว่าก็อันนี้ก็จะหลุด เนื้อหาวันนี้ไป หมายถึงว่ามันจะเกินเวลาวันนี้นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้คือที่คิดออกเนาะ แล้วก็การมิกซ์เสียงหลักๆก็เป็นประมาณนี้แหละ มีเสียง pitch บางอย่างที่ควรจะต้องเก็บนะครับ มีเสียงแบบเสียงยังไม่ถึง แล้วก็มีบางจังหวะที่แบบเสียงไม่ลงจังหวะ
อยากจะรู้ว่าเป็นไงอยากให้รู้ว่าสนใจอยากจะพบอยากรู้จักอยากจะพบอยากรู้จักแต่ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไง
เนี่ยจริงๆตรงนี้ก็ประสานได้นะเนี่ยพวก ตอนออกห้องอะไรเงี้ยประสานได้หมดเลยนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าต้องทำตัว
ตัวยังไงอย่างงี้ก็ได้ใส่เขาใส่อะไรกันคอรัสอย่างเงี้ยนะ
อยากจะพบกับเธอจังอยากจะพบกับเธอจังอยากจะรู้ว่าเป็นไงอยากให้รู้ว่าสนใจ
เนี่ย
ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ ฉันออกไปเที่ยวกลางคืน ถ้าไปเที่ยวผับฉันคงยืนเต้นคนเดียว อยากจะพบกับเธอจัง อยากจะพบกับเธอจัง ทุกคืนวันศุกร์ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ ฉันออกไปเที่ยวกลางคืน ถ้าไปเที่ยวผับฉันคงยืนเต้นคนเดียว อยากจะพบกับเธอจัง อยากจะพบกับเธอจัง อยากจะรู้
อันนี้ก็คือวิธีการคร่าวๆนะครับของการ mix เสียงนะ แต่ผมจะบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะสมมติว่า ไอ้ย่านที่ผมคัดเนี่ยสำหรับไฟล์เนี้ยมันอยู่ย่านนี้ไม่ได้หมายความว่าไฟล์อื่นคุณจะไปใช้ย่านนี้ก็ได้นะ เสียงร้องมันไม่เหมือนกัน อันนี้ผู้ชายร้อง ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงร้อง เสียงไอ้ตรงนี้มันก็จะอาจจะอยู่สูงขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยนึกออกไหมแล้วเราก็มาตัด harmonic ที่สูงขึ้นอีกอะไรแบบนี้นะครับ สุดท้ายวิธีการสแกนเนี่ยชัวร์สุดนะว่าเราจะเอาย่านไหน เราคิดว่าย่านไหนมีปัญหา ย่านไหนเสียดหู เอามันลงมานะครับ แล้วก็ลงมายังไงให้ไม่กินเนื้อเสียง ก็ใช้หูฟังเนี่ยแหละ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับกับคลิปนี้ ใครมีคำถามอะไรหรือว่าข้อเสนอแนะสงสัยอะไรถามมาได้ใน comment section นะครับ เดี๋ยวจะคอยตอบให้เนาะ วันนี้ประมาณนี้ครับผมกับการ mix เสียงโดย FL Studio กับผม Boo Quincy นะครับ ครั้งหน้าจะมีอะไรมานำเสนอกันอย่าลืมติดตามชมผมแล้วก็กาแฟของผม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ